สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้จะพามาดูกล่อง remap กระป๋องนะฮะก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไปทำงาน น้ำท่วมแล้วพวกมึงไม่ดูกันเลย เดี๋ยวเหมือนเมื่อวานร้านละโมมาเอาของของใหญ่ไหมพี่ไอ้เหี้ยเจ๋งเอาเลยไอ้สัตว์เล่นเองขำเองเออไม่ไม่ไม่ใหญ่ครับแต่ยาว ประมาณศอกหนึ่ง สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้จะพามาดูกล่อง remap กระป๋องนะฮะสามสี่ห้าหกเจ็ดคันนะฮะก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไปทำงาน น้ำท่วมแล้วพวกมึงไม่ดูกันเลยอยู่มากี่ปีแล้วมึงเนี่ยกี่ปีแล้ว
ท่อปลอม
ไม่ใช่หุ่นขนาดนี้กี่ปีแล้ว โอเคนะฮะวันนี้จะพามาดู กล่อง remap กระป๋องนะฮะชุดโปรนะฮะเดี๋ยวพามาดูคันนี้ก่อนคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ประมาณปี สิบแปด สิบเก้า มั้ง X Series เลยนะฮะ คันนี้เคยใส่กล่องที่เราไปแล้วนะฮะมาเพิ่ม remap กับชุดกระป๋องแล้วก็กรองอากาศอ่า คันนี้ป้ายแดงเลย จากลพบุรีอันนี้มีอะไรบ้างกล่อง map กล่อง map ป๋องนะฮะ
วัดบูธ
วัด boost ด้วยอ่าโอเค อ่าเดี๋ยวไปจูนกันคันนี้เดี๋ยวจะจูนไปคันแรก คันนี้
กองมาป๋อง
คันนี้ก็กล่อง map ป๋องเทาแลมโบ มีวัด boost ป่ะ มีวัด boost อยู่แล้ววัดแรงดันมีอยู่แล้วนี่กล่อง map ป๋องอ๋อกล่องอากาศโอ้โหยอดฮิตจริงๆส่วนคันนี้หัวเดียว คันนี้ก็กล่อง map ป๋องท็อปเปิดฝาโปร่งหน่อย แต่คันนี้จะไม่เหมือนเพื่อนนะฮะไม่ใช่เป็นหัวเดียวนะฮะแต่ว่าคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน เครื่อง สามพัน ก็สามารถกล่อง map ป๋องได้เหมือนกันนะฮะ มีวัด boost ด้วยเห็นเปล่า กล่องอากาศ อู ดี จี อาร์ ท็อปเปิดฝาโปร่งหน่อยท็อป ไอสัตว์ยกให้กูด้วยก็ได้ อันนี้รถเซลล์นะฮะ อ่าไม่มีใครแก้เลยรถเซลล์ นี่ครับเครื่อง สามพัน ก็กล่อง map ป่องได้นะฮะนี่ กล่องอากาศด้วยอุด ดี จี อาร์ สาย แอร์ โฟร์ ครบ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้เบื้องต้นสี่คันเดี๋ยวจะไปจูนกัน อื่นๆไม่ใช่นะฮะคันนู้นโบคู่นะฮะคันนี้เต็มระบบนะฮะคันนี้แก้วาล์วป่ะเสร็จยังเนี่ย ไปเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันดีกว่า ไปไปไป
ฮะ เออถอยเลย
อย่าลืมคาดคาดเข็มกัดด้วย
เข็มขัด
จะเล่นมุกยังพูดผิดเลยกู ไอ้เหี้ย กูตกใจ ไอ้เหี้ยหมุนก็ไม่มีที่เสียบหมุนทางนี้ก็ไม่มีที่เสียบ กูนึกว่ากลับด้านไงไอ้สัตว์แม่งเอาขึ้นไปข้างบนโอ้โห หัวจะปวด จากเหตุการณ์เอ่อที่สะพานตกใส่รถ ทำให้ผมได้รู้เลยว่า คาดเข็มขัดอาจจะไม่ได้รอดเสมอไป
<laughs>
<laughs> เอาเหี้ยเรื่องจริงก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วย
ใช่
แม่งไม่มีใครคิดหรอกว่าอยู่ดีสะพานแม่งจะถล่มลงมาถูกปะ
อืมใช่สะพานปูนหนาขนาดนั้นนะ
ไอ้เหี้ยจะหล่นได้ไงต่อไปนี้นะเจอสะพานก็
เหยียบส่งเหรอ <laughs> อ๋อ
เหินขึ้นเหินขึ้นข้ามสะพานไปเลย
อ่า
มึงจะบ้าหรือเปล่า
เหินยังไง
มึงก็เหยียบช่วงส่งสะพานหน่อยคราวหลังนะถ้ารถจอดติดใช่ป่ะมึงเว้นเลยเว้นสะพานเหมือนทางม้าเหมือนทางม้าลายอ่ะ
อ่า
อารมณ์แบบ
อย่าไปจอด
เอออย่าไปจอดตรงนั้นอ่ะเห็นสะพานให้ให้คิดว่าเป็นทางม้าลาย
เออ
เหลือไว้หน่อย ไอ้เหี้ยพอไฟเขียวปุ๊บชูดเลยเหยียบไปปื๊ดอย่างน้อยอ่ะมึงได้เหยียบตอนที่แบบมึงจะผ่านสะพานมึงก็สบายใจแล้ว
อ่าใช่
นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาของผู้นำอย่างเรานะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยเสื้อมาขนาดนี้แล้วต้องพูดเรื่องการเมืองหน่อย
อ๋อ
โอเคนะฮะ ก็บอกไว้เลยว่า คาดเข็มขัดช่วยได้ในบางกรณีแต่เอาแบบชนเชิญอะไรอย่างเนี้ยโอเค
อ่า อืม
save ได้เยอะ
ใช่
อ่าแต่บางคนก็ซี่โครงหักเพราะว่าคาดเข็มขัดเนี่ยแหละ
<laughs>
แต่บอกไว้ก่อนถ้าซี่โครงมึงไม่หักมึงอาจจะหัวทะลุพุ่งออกไปก็ได้อาจจะตายห่าไปแล้ว
อ่าใช่ใช่
อ่ามันแล้วแต่เคสเคสไป
อืม
อย่างน้อยอ่ะ ไม่ถ้าคนมันจะตายมันตายอยู่แล้ว
อืม
แต่ให้เขาเห็นว่าเอ้ยมึงคาดเข็มขัดทำทุกอย่างแล้วตายมันยังดูแบบยังดูดีอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามึงไม่คาดเข็มขัดแล้วตายนะเขาก็จะบอก
เขาติดไฟแดง
ไอสัตว์ใช่เหรอวะ
อืม
เขาไม่มีไฟแดงไอ้เหี้ย
แล้วเขาจอดทำไม
ไอ้เหี้ยแล้วจอดเป็นแถวเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วข้างหลังไม่บีบแตรด้วย
ก็ไฟมันแดงอ่ะ
<laughs> มันแดงกระพริบไง
แดงทางม้าลายเปล่าตรงนู้น
บ้าตรงทางมาไม่มีคนข้ามสักคนนะ
ของจริงว่ะ
<laughs> สุดยอด แต่ลูกค้าบางคนก็ของเราก็เป็นจนต้องบอกเขาว่าพี่
โอ้ย
แย่ๆไป
แย่แย่
เออ
แย่อะไรกันครับพี่ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการแย่เลยครับพี่
แย่หัว
แย่หัวเหี้ยอะไรเนี่ย
แย่หัวรถออกไป
ยังไม่เคลียร์นะข้อมือมึงเนี่ย เลิกแล้วนะชักว่าวเนี่ยเลิกแล้วนะ
มันไม่หายทีนะ
ก็บอกแล้ว เออให้เมียทำให้บ้าง เนี่ยเราต้องมาลำบากตัวเองขนาดเนี้ย แล้วประเด็นเลยเจ๋งต้องใช้สองมือ
ใหญ่เหรอ
เล็กก็ดีต้องจับอย่างนี้ สองมือคู่กันอย่างนี้
โอ้ยมันยาวเลย
ฮะ
ยาว
เออยาวก็ยาว ไอ้เฮียเล็กขนาดนี้มึงจะยาวแค่ไหนเรื่องของมือไอ้มึงโม้เต็มที่เลย เดี๋ยวเหมือนเมื่อวานร้านละโมมาเอาของ ของใหญ่ไหมพี่ไอ้เฮียเจ๋งเอาเลยไอ้สัตว์เล่นเองขำเอง เออไม่ไม่ไม่ใหญ่ครับแต่ยาว ประมาณศอกหนึ่งไอ้เฮีย ร้านละมุกยังขำ ไอ้ชิบหายเล่นเองขำเองซะด้วย
อ้าวยี่หลุดหลุดอ่ะ
หลุดก็เสียบดิฮะ
มารับของยังอมยิ้มใส่ผมอยู่เลย
ยังอมใส่มึงเลยเหรอ
อมยิ้ม
ไม่เขาอมยิ้มเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ
ไอสัตว์ มันไม่น่าใช่อย่างที่มึงพูดอ่ะ ไอ้ไม่ใหญ่อะพอเชื่อแต่ไอ้ยาวเนี่ยไม่น่าใช่
ยาวสอง
เดี๋ยวสามไป นี่เหยียบสกอตเทปมามั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
น่าใช่
ระวังคันเลื่อนเหยียบยกหน่อย
อุ้ยวิ่งสองพันกว่าโลแล้วเหรอ
สองพันกว่าโลก็ยังไม่ได้
เออแต่ แต่ทำไมป้ายแดงอ่ะอ๋ออาจจะวิ่งไกล
ไอ้เหี้ยทำไมสองพันโลจะป้ายแดงไม่ได้เหรอ
<laughs>
กูเห็นบางคันสามหมื่นกว่าโลยังป้ายแดงอยู่เลยไอ้เหี้ย
ไม่มีควันเลยนะ
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดขับไปก่อน ดีแล้ววิ่งดีดูบูธให้เขาด้วย
อืม โอเค
คันนี้ก็เป็นกล่อง remap กระป๋องแล้วก็วัด
อืม
boost กรองอากาศด้วยป่ะ
กองอากาศเดิม
อันนี้กรองเดิมเหรอ
ใช่
แนะนำเขาหน่อย เอาไม่เอาเราไม่ยุแต่ว่าเราแนะนำไว้ก่อน
อ่า
เวลามีปัญหาโบคงโบขาดมาจะได้แบบ คุยกันรู้เรื่องเอ้ยทำไมพี่ไม่แนะนำผม
อ่า ใช่
แนะนำก่อนเอาไม่เอาค่อยว่ากัน เมื่อก่อนพวกผมจะไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าเรากลัวลูกค้าจะคิดว่าเราขายของแต่หลังๆก็คือจะเจอประสบการณ์แบบว่าทำไมพี่ไม่แนะนำผมอะไรแบบนี้ก็เลยต้องสั่งน้องๆหน่อยว่าแนะนำก่อนแนะนำหน่อย
อืม ใส่ไม่ใส่ไม่ค่อยว่ากัน
เออค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไอ้เฟี้ยวว่ะ
อืมนี่ รถทำงานด้วยมั้งนะ
อยากซื้อรถตู้มาทำรถบ้านว่ะ เมื่อคืนนี่นอนดูรถบ้านจนหลับเลย ไปดูรถแคมปิ้งแคมปิ้งไง
น่านอน
เผลอไปกดดูคลิปหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นมาเต็มหน้า YouTube เลยสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยก็ดูเพลินเฮ้ยมันมีหลายแบบ ไอ้เหี้ยดูจากสองสามล้านจนเมื่อคืนเจอแสนเดียว
โอ้โห
มึงก็ใส่รถมึงแล้วก็ลากไปได้เลย
เหรอ
เออ อย่างอ่ะมึงขับดีแม็กมึงก็ลากไปได้เลยมันเป็นบ้าน
อ่า
มีแอร์มีอะไรด้วยถ้าถ้าแสนหนึ่งมีพัดลมถ้าแสนสองมีแอร์
เออเพิ่มอีกสองหมื่น เผื่อเมียไล่ออกจากบ้าน
เออก็นอนอยู่หลังรถอะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออแต่พูดถึงแบบเราก็น่ามีนะ แล้วเราจะไปไว้ที่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยหา
รอ รออูใหม่เสร็จ
หาที่จอดรถให้ได้ก่อน แล้วก็ต้องถามก่อนมึงจะไปนอนไหน
ไว้ก็พออูใหม่เสร็จก็ซื้อเก็บไว้ที่อูใหม่คนละหลังคนละหลัง
โอ้โหกูถามจริงแสนหนึ่งเนี่ย มึงไปเปิดโรงแรมนอนแบบหรูๆเลยคืนละสองพันเนี่ยได้กี่คืน
เผื่ออุ้ยหลายอุ้ยเป็นเดือนนะ
สองพัน สิบคืนก็สองหมื่น
เออ
ร้อยคืนก็สองแสน
โอ้โหสามเดือน
ร้อยคืนอาตีว่าสองเดือน มึงจะไปเที่ยวไหนสองเดือนเนี่ย
ปีหนึ่งยังไปไม่ถึงเลย
อ่ะหมดสองแล้วจะถามไป อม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 ระวัง
ยี่แปดยี่แปดยี่เก้าควันสวย
โอเค ค่อยๆเติมแล้วดูอีกทีหนึ่งกันพลาด เราต้องดู boost ให้ลูกค้าด้วยนะครับ boost ต้องไม่เยอะไปไม่น้อยไป boost เยอะไปไม่ได้แรงนะฮะ boost เยอะนี่คือมันกินกำลังไม่หมดนะฮะกิน boost ไม่หมดไม่กินกำลังไม่หมด boost น้อยเกินไปก็อาจจะโล่งเกินไปทำให้ติด boost ช้า
อ่า
ผมต้องใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีเนี่ยดูช่วงตอนการขับว่ามันรอรอบเกินไปหรือเปล่า แล้วก็มันติด boost เป็นยังไงโอเคไหมช่วงฟาดดึงหนักไหม บางคนบอกว่าใส่กระป๋องไหนก็เหมือนกันไม่เหมือนครับ
<laughs>
ไม่เชื่อลอง ลองโหจะให้ถามใครอ่ะไอ้เหี้ยลูกค้าใส่กระป๋องที่อื่นมาเปลี่ยนที่เราเยอะมากแต่เราไม่ได้โพสเฉยๆ
อืม
ให้เขารู้ด้วยตัวเองว่ามันต่างกัน โอเคนะ
บางคันเปลี่ยนมาบูสี่สิบนี้
เออ ไม่พังสักทีไอ้เหี้ย
<laughs>
โอเคนะฮะคันแรกเสร็จแล้วนะครับ คันนี้สีขาวสี่ประตูป้ายแดง จากลพบุรี
มาไกลมาไกล
เปล่าไปออกที่นู่น
อ๋อ
บ้านอยู่วังหิน
แถวนี้ไม่มีสีนี้
อืมระวังแท็กซี่มา ถ้าเลี้ยวออกมาแล้วเมื่อกี้เขายังจอดติดไฟแดงอยู่นะไง
โอ้โหไปบอกเขาเถอะ
อ่าขาโนนป้ายขาวแล้วซัดได้เต็มเต็ม
ดูกองอากาศให้พี่เขาด้วยแนะนำพี่เขาด้วย
แนะนำเขาหน่อยไม่ไม่ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรแต่ว่าแนะนำเขาก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าไม่แนะนำ ไปฮะยาวๆครับคันนี้จากกรุงเทพมหานครนะฮะ จัดทรงที่กมลน้ากมลมาเรียบร้อย คันนี้กล่อง remap กระป๋อง
ใช
แล้วก็กรองอากาศด้วยนี่กรองเดิมจะอยู่นี่เห็นป่ะ
่
อ่าโอเค ปิดเสียง คันนี้ก็ น่าจะซัดได้เต็มๆวิ่งกิโล
ห้าพัน
ห้าพัน ไอสัตว์รัดเข็มขัดซะพร้อมเลยกูไม่รัด
อ๋อ <laughs> ก็ว่าอยู่มันดังอะไรวะ
เนี่ย กางเกงพาม่า
<laughs> เหมือน
รู้เลยว่ามึงเป็นคนพม่าเนี่ย กางเกงอะไรอ่ะกางเกงพาม่า
เห็นเห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมาใช้
คืออะไร
แปดสิบกว่าบาท กระเป๋าแม่งใส่โทรศัพท์โทรศัพท์โผล่มาครึ่งเครื่องอ่ะ
เอาจะได้รู้โชว์โทรศัพท์ไงมันเป็นสไตล์
มันจะร่วงอะไร
อีจะได้อวดหน่อยว่าเฮ้ยกูมีโทรศัพท์นะ
คลิปคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องยาวๆเลยเหรอ
อืม
โอ้โหสงสารปันที่ไหว
ไม่ต้องตัดอะไรเยอะคลิปเนี้ย
อ๋อ ยาวๆไป
ยาวปล่อยยาวไป ดูเพลินๆ ไปเกียร์สามไป เฮ้ยมีท่อว่ะคันนี้มีท่อ
เราเราเรา
อ่ะเมื่อกี้ท่อเดิม
อ่า ยี่แปดยี่เก้าแล้วนะบูธ
เอ้ย โอ้เรานี่ตั้งบูธนี่แบบมาตรฐานจริง
เออใช่เป๊ะๆเลยนะ
เสียงลมเข้าเยอะไหมครับท่านผู้ชม
ไอ้มันมันมีไอ้คลิปที่ลงเมื่อวานอ่ะ มันเป็นเฉพาะหูฟังอ่ะถ้าเวลาพี่พูดอ่ะเสียงคนมันจะอยู่ข้างซ้าย แต่เออแต่เสียงดนตรีอย่างอื่นฟังได้หมดปกติเลยสองข้าง
ใช่เหรอ อ๋อแต่เสียงคนอยู่ข้างซ้าย
เออ
ไอ้บังมันตัดอะเดี๋ยวต้องให้บังมันแก้
ผมก็เลยนึกว่าหูฟังพังไง กะว่าจะเบิกซื้อหูฟังแล้วยังเป็น <laughs> ไปฟังคลิปอื่นอ๋อโอเคไม่ได้เป็นที่หูฟัง
อ๋อมาดูคลิปเสียงออกข้างเดียว
เออ
เออมันเป็น
นึกว่าหูฟังวาง
มันเป็นระบบเป็นระบบ
อ๋อ
โมโนกับสเตอริโอ
อ๋อ
เดี๋ยวตอนตัดคลิปก็ต้องแยกซ้ายขวาอีก
อืม
เออเฮียอะไรของมึงเนี่ย ทำเป็นเข้าใจไม่เข้าใจหรอก
ให้พี่ได้พูดต่อไง
โอ้สองแล้ว ไป
วันโชย
โอเค สวย
เดินดีเดินดี
กำลังดีไหมบูท
ดีแล้วพอแล้ว
เท่าไหร่ละไอ้เหี้ย
บูธเหรอ
เออ
อ๋อยี่สิบเก้า
ไอ้สัตว์บูทพอแล้วดีแล้วเหี้ยของมึง
ก็ได้ยินว่าเพิ่มอีกเปล่า
เพิ่มอีกว่าเหี้ยพูดคำเดียวบูท
เอ้า
ง่ายๆมาเพิ่มอีกว่ามึงได้ยินมึงหูมึงนี่หูเทพจริง พูดหนึ่งได้ถึงสาม ไอ้เหี้ยนี่เขาเรียกวันอินที ไอ้สัตว์หนึ่งในสามเลยมึง ไอ้เวนพูดคำเดียวได้มาสาม ไป ดูไม้ดูไม้ ลากยาวๆให้ท่านผู้ชมดู
ไป
เบา
โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง
ถ้าใครบอกขับไปถึงสองร้อยนะ คัดมึงเลิกแล้วแหละไอสัตว์ หรือไม่ก็ ไม่ได้ลากรอบ
อืมใช่
มันต้องลาก
ต้นต้นเกียร์ห้าก็ร้อยหกแล้วอะ
อืม ยังไม่ได้เข้าเกียร์หกเลย
อืม
สัตว์
เฮ้ยโรงเรียนเลิกไวนะสมัยนี้
<laughs> โดดโดด
<laughs>
ส่งรูปนี้ให้เดียดู มันส่งกลับมา
ทีมงานชัดชาติอ้าวไอ้สัส
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วอีกสองคันมันไม่ขับมาวะไอ้เวน
แม่งเอ้ย
ขับรถรอเลย ใครเขาบีบเหี้ยอะไรวะเขารออยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาบีบแล้วนะมาจอดแล้ว นะ
ใครวะไอ้สัตว์นี่
ว้าวว้าวว้าว ไม่ได้ซัดให้ดูนะครับคลัตช์มันจะไม่ไหว เพราะมันยังใหม่อยู่อันนี้เครื่องสามพัน ไป ปิดดิ